เสน่ห์ร้ายลมรักตอนที่ยี่สิบเจ็ด หินได้รับโทรศัพท์จากเก้าทัพให้เขาไปหาแต่เขาก็ปฏิเสธ อะไรกันเนี่ยแกกล้าปฏิเสธฉันได้ยังไงแกยังอยากเป็นลูกน้องฉันอยู่หรือเปล่า โอ้เจ้านายครับ ผมอ่ะเป็นลูกน้องเจ้านายเสมอนั่นแหละ แต่เจ้านาย ทำไมถึงไม่ปล่อยให้ผมเนี่ยมีเวลาส่วนตัวบ้างล่ะครับ ตอนนี้หมอเจ้าเชาก็กลับไปอยู่ที่บ้านแล้วซึ่งผมคงไปนอนเฝ้าและนั่งเฝ้าที่บ้านไม่ได้แน่เจ้านายก็รู้ ฉันรู้ แล้วฉันก็รู้ด้วยว่าบ้านเขาอยู่ที่ไหน แล้วก็รู้อีกอย่างหนึ่งว่าพีพีเป็นน้องชายของหมอเชาเชา อุบาแล้วเจ้านายรถไฟชนกัน นี่เจ้านายจะเลือกใครครับ รถไฟชนกันอะไร มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นซะหน่อย แน่แน่ เจ้านายเนี่ยชอบน้องพีพีอยู่แล้วแล้วก็มาชอบหมอเชาเชา แล้วเรื่องนี้จะทำไงล่ะครับ แล้วเจ้านายจะเลือกใคร เลือกใครมันยุ่งอะไรแกด้วยแล้วที่สำคัญน่ะแกมาพบฉัน ไม่ได้หรอกครับผมก็มีคนของผมต้องดูแล อีกอย่างหมอเชาๆอ่ะคงหยุดนานเลยทีเดียวแหละ ส่วนเจ้านายต้องเคลียร์ตัวเองให้ได้นะครับว่าจะเลือกใครระหว่างพี่กับน้อง แต่คิดๆไปมันก็น่าแปลกนะเจ้านายอยู่ดีๆหมอเชาๆก็ลางานกลับไปอยู่บ้านซะอย่างนั้นน่ะ ไม่บอกแม้แต่เพื่อนสนิทด้วยนะครับ หมอนารายเพิ่งจะรู้ไม่กี่วันนี้เอง นอกนั้นก็ไม่รู้ด้วยอ่ะ หรือว่าเจ้านายทำอะไรหมอเชาๆแกแกอย่ามาสู่รู้นะฉันจะทำอะไร เจ้านายพูดอย่างนี้แสดงว่าทำใช่ไหมครับ ถ้าทำอะไรไม่ดีก็รับผิดชอบด้วย สงสารหมอเชาๆ เจ้านายไม่เห็นหรอครับว่าหมอเชาๆน่ารักแค่ไหน ถ้าเจ้านายไม่รับผิดชอบไอ้หินคนนี้จะรับผิดชอบแทนไอ้หิน แกอย่าบ้านะ ไหนแกบอกมีคนต้องดูแลอยู่แล้วไง ครับ แต่ถ้ามันจนใจจริงๆผมก็จะรับดูแลทั้งสองคน มากไปแล้ว มากไปแล้วแกเนี่ย เออตามใจแกแล้วกันแกอยากจะดูแลใครก็ดูแล เมียแกละสิ เจ้านาย ความสัมพันธ์ของผมเนี่ยค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับ เมียก็ยังไม่ใช่แฟนก็ยังไม่เชิงแต่ผมก็ไม่มีใครนะครับ แต่ผมก็ยังจะดูแลเขา จนกว่าเขาจะไม่ต้องการผม หมายความว่ายังไง สัมพันธ์ซับซ้อนเนี่ย เจ้านายก็รู้ๆกันอยู่ผู้ชายอย่างเราเรามันจะมีอะไรสักอย่างครับ แกนะแกไวไฟใช่จริง ครับ เจ้านายโชคดีนะครับ ผมต้องไปดูแลคนของผมแล้ว หินวางสายของก้าวทัพ ก่อนที่จะหันมามองนารายที่กำลังหลับอยู่ นารายหลับจริงๆเหรอเขาพูดเสียงดังขนาดนี้ ทำไมถึงยังหลับอยู่ได้ พอเขาขยับนารายก็ลืมตาพร้อมกับจับแขนของเขา นายจะไปไหน นี่มันสายแล้วไม่หิวหรือไง หิวสิฉันไปด้วยนะ อืม หินและนารายออกมาซื้อของกินด้วยกันและในตอนนั้น อาทิตย์ที่มาหานารายจึงเจอนารายพอดี หลังจากที่กลับซื้อของ นารายตั้งใจมาคุยกับเขาเรื่องเชาๆแต่พบว่านารายกำลังกอดแขนหิน และเดินขึ้นคอนโดไปด้วยกัน เขาจึงเดินตามหลังจนไปทันกันที่ลิฟต์ นารายมีท่าทีตกใจ อาทิตย์นายมาได้ไงเนี่ย ฉันจะมาหานายเรื่องเชาๆฉันอยากจะตามไปที่บ้านแต่ไม่กล้า นี่ทำไมถึงอยู่ด้วยกัน ก็ผมอยู่ที่นี่ และอยู่กับหมอนารายก็ไม่เห็นจะแปลกนี่ อะไรกันในหิน นายก็อยู่ที่นี่เหรอ ครับ อาทิตย์เก็บความสงสัยเอาไว้ เพื่อไปถามที่ห้อง พอมาถึงห้องแล้ว อาทิตย์ก็ซักไซไล่เลียงทันที หินยังคงตามเข้ามาในห้อง แต่เขาไม่สนใจที่จะพูดกับหินแล้ว ถามนารายจะดีกว่า นาราย ทำไมแกถึงไม่ไปทำงาน ก็ฉันป่วยยังไม่หายดี กลัวว่าจะพาไข้หวัดไปติดคนไข้นะ แน่ใจนะ แล้วทำไม แกต้องให้ในนี้ช่วยดูแลแกด้วย ก็ ก็ ก็เขาอยากดูแลฉันนี่ ใช่ ผมเต็มใจดูแลคุณนารายเอง นาราย แกมาคุยกับฉันนี่ อาทิตย์ลากนารายไปคุยที่ระเบียง อะไรของแก แกมีอะไรปิดบังฉันใช่ไหม แกกับนายหินมัน มันยังไงกัน แกกับนายหินชอบกันใช่ไหม นาราย ฉัน ฉันยังไม่รู้ ไม่รู้เหรอ การที่แกแสดงออกชัดเจนขนาดนี้ ฉันว่าใช่ ถ้าอย่างนั้นก็ตามที่นายว่านั่นแหละ อะไรนะ ไหนแกรักนักรักหนากับเชาเชาไง ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้อะ ทำไมแกต้องโกรธฉันด้วยล่ะอาทิตย์ ฉันนึกว่าแกจะดีใจซะอีก ที่ฉันไม่ได้คิดอะไรกับเชาเชาแล้ว เฮ้อ ควรดีใจเหรอ ฉันควรดีใจใช่ไหม ใช่ แกนี่มันยังไงนะ พอฉันชอบเชาเชาแกก็ชอบ พอฉันเริ่มชอบในหิน นายกลับมาแย่งไป แต่คราวนี้นายเป็นฝ่ายชนะ ไม่ไม่ใช่เรื่องแพ้เรื่องชนะอะไรทั้งนั้นนะ ฉันไม่ได้อยากเอาชนะนาย เพียงแต่ว่าหินกับฉันเนี่ย ตอนนี้ไม่มีอะไรจริงๆ แต่เขาก็อยู่กับนายตลอด ใช่ไหม อย่าคิดว่าฉันไม่รู้ ฉันรู้ อาทิตย์ นายมันยังไงกันแน่เนี่ย นายเริ่มชอบในหินจริงๆเหรอ หรือพูดไปอย่างนั้นเพื่อความสะใจ เพราะฉันจะได้เสียใจ ในหินจะได้ไม่มีหวัง ฮะ ทำไมฉันต้องทำอย่างนั้นด้วยล่ะ ที่ฉันพูดน่ะ ฉันพูดจริงทุกคำ ตอนนี้ฉันเริ่มชอบในหินแล้ว แล้วแกก็ไม่มีอะไรที่จะสู้ฉันได้ เพราะฉันจะทำทุกทางให้ในหินมาชอบฉันให้ได้ จะทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไร ในเมื่อแกก็ชอบเชาๆ แกเริ่มชอบในหินเอง แกยังไม่ได้รักเขาซะด้วยซ้ำ ทำไมแกต้องขวาง ฉันกับในหินด้วย ฉันพอใจที่จะทำทำไม ฉันรู้ว่าเชาๆน่ะ ไม่อาจกลับมาเป็นแฟนฉันเหมือนเดิมได้ แต่ในหินนั่นก็เป็นตัวเลือกที่ดี อาทิตย์ นี่แก ฉันบอกแกตอนนี้เลยนะ ว่าตอนนี้ ฉันจะไม่ยอมปล่อยให้หินเป็นของนายแน่คอยดู นารายเองไม่รู้จะทำยังไงเขารู้ว่าอาทิตย์เป็นคนเก่ง และหมอนั่นก็ต้องทำได้แน่ พอเดินกลับมาข้างในก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ อาทิตย์เดินไปหาหิน สองคนนั่นช่วยกันจัดเรียงอาหาร ซึ่งหินเอง ก็ไม่ได้หันมามองเขาหรือว่าสนใจอะไร เขาอยากจะร้องไห้เมื่อสองคนนั้นใกล้ชิดกัน ก่อนที่หินจะหันมาหาเขา ดีนะที่เขาไม่ร้องไห้ออกมา อาหารเสร็จแล้วมาทานอาหารกันเถอะ เมื่อกี้มีอะไรกับอาทิตย์หรือเปล่าคุยกันตั้งนาน ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรแล้วทำไมดูซึม ก็ฉันไม่สบายนี่ นารายพูดแค่นั้นก่อนที่หินเองจะโอบกอดพาไปนั่งทานอาหารด้วยกัน พอทานอาหารเสร็จ อาทิตย์เองก็เดินแยกไปคุยกับหินคุยกันอยู่นานสองนานจนกระทั่ง หินเดินมาบอกเขาว่าจะออกไปข้างนอกกับอาทิตย์ ในตอนนั้นมันทำให้นารายรู้แล้วว่า อาทิตย์กำลังทำอย่างที่พูดและเขาก็คงทำได้จริงๆในตอนนั้นนารายร้องไห้ออกมาเพราะมันกั้นน้ำตาไม่อยู่จริงๆหินเองออกไปธุระกับอาทิตย์ เรื่องลุงของเขา ซึ่งเทพต้องการเงินอีก หินรู้สึกเห็นใจอาทิตย์ซึ่งคนประเภทนี้ยากที่จะกำจัดออกไปนอกจากจะข่มขู่ เขาจึงพาพรรคพวกของตนเอง ที่เป็นทั้งกาดแล้วก็ตำรวจ ไปพบกับเทพ ในตอนนั้นเทพกลัวมาก เลยทำให้เขา ไม่กล้าพูดอะไรมากจากนั้นเขาก็ยอมจากไปอย่างโดยดีซึ่งมันทำให้อาทิตย์ดีใจมาก เพราะเขาเองก็ไม่อยากให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นอีก ไม่งั้น งานและเงิน มันคงไม่เหลือสักอย่างในไม่ช้าเพราะเทพก่อกวน ทีนี้สบายใจได้แล้วสิคุณอาทิตย์ ขอบใจนายมากนะในหิน แล้วก็คุณด้วย เว็บน่ะเป็นกาดเหมือนผม ยินดีที่ได้รู้จักครับ ยินดีเช่นกัน หวังว่าคราวนี้หมอนั่นคงไม่มาก่อกวนคุณหมอแล้ว ครับ ลืมอะไรไปหรือเปล่าฉันอีกคนนึงอ๋อจริงด้วย หมออาทิตย์นี่คือวายครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับคุณวาย วายเป็นตำรวจหนุ่มที่หน้าตาหวานแต่แค่หน้าเท่านั้นนะ ส่วนรูปร่างก็บึกบึนไม่แพ้หินกับเวฟ ขอบคุณทุกคนมากเลยถ้ายังไงผมขอ ชวนคุณไปดื่มได้ไหมครับเพื่อเป็นการขอบคุณ ได้ครับไม่มีปัญหา แล้วคุณตำรวจล่ะครับว่ายังไง วายอมยิ้มเขาไม่ขัดอยู่แล้ว ส่วนหินนั้นทำท่าอึกอัก อ้าวไอหินแกเป็นอะไรไปวะหรือว่าแกจะไม่ไป เออใช่นะสิ อะไรกัน ในหิน นายจะไม่ไปไม่ได้นะ ถ้าไม่มีนาย ได้ยังไงกัน ผมมีธุระจริงๆครับ ธุระกับคุณข้าวทับ หมออาทิตย์คงรู้ว่าเจ้านายของผมโหดแค่ไหน ให้มันไปเถอะครับ หมออาทิตย์ ยังไงก็ มีผมกับเบฟอยู่แล้ว หรือคุณไม่สบายใจที่จะไปกับผมสองคน เอ้ย สามคนครับ ไม่ครับ ถ้าอย่างนั้นก็ได้ ถึงแม้อาทิตย์จะรู้สึกเสียดาย แต่มันก็บังคับหินไม่ได้จริงๆ เพราะเขาก็รู้ว่าก้าวทัพเป็นคนยังไง แม้กระทั่งผอ.ที่โรงพยาบาลเขายังยอมหมอนั่นเลย และนับประสาอะไรกับหินที่เป็นลูกน้อง สามคนไปที่ผับด้วยกัน ก็คือผับอินคัม ส่วนหินนั้นใช้ก้าวทัพมาเป็นข้ออ้าง พอรู้ว่าถ้าใช้เหตุผลนี้อาทิตย์จะยอม และก็ยอมจริงๆ เขาย้อนกลับมาที่คอนโด พอมาถึงห้องก็พบว่าห้องล็อก ซึ่งเขาเรียกอยู่นาน เขามั่นอกมั่นใจว่านารายอยู่ในห้อง แต่นารายก็ไม่ยอมเปิด แม้จะโทรหานารายก็ยังไม่รับ เขาจึงตัดสินใจพังประตูเข้าไป แต่ก็ไม่พบนาราย ตอนนั้นเขาตกใจมาก แม้แต่เสื้อผ้าบางส่วนก็หายไป แสดงว่านาราย นารายไป ไปแล้ว ซึ่งเขาไม่รู้ว่าไปไหน ในตอนนั้นเขาเครียดมากแล้วก็กังวลใจ หรือว่านารายจะโกรธที่เขาออกไปกับอาทิตย์ และสิ่งที่เขาเดามันก็ถูก เมื่อนารายเขียนข้อความสั้นๆไว้ถึงเขาว่า ถ้าชอบอาทิตย์ก็เลิกยุ่งกับเขาซะ แค่นั้นจริงๆ นี่นารายจงใจจะหลบหน้าเขา แล้วนารายไปไหนกัน มันเครียดมาก ทำให้เขาเนี่ย ต้องกลับมาหาเก้าทับที่บ้าน เห็นเจ้านายนั่งดื่ม เหมือนจะเครียดพอกัน เขาจึงนั่งลงข้างๆ ดื่มร่วมกับเจ้านาย แกเป็นอะไรไอ้หิน มาถึงก็ดื่มพวดพวด ไม่ขอฉันสักคำ จะขอทำไมครับ ตอนนี้ผมกำลังเครียด เมียหาย ฮะ ไหนแกบอกว่าไม่ใช่เมีย ไม่ใช่แฟน แต่ตอนนี้มาบอกว่าเมียหาย โถเจ้านาย จะมาซ้ำเติมอะไรกันครับ เจ้านายอ่ะ ตอนนี้น่าจะรู้ใจผมดีที่สุดว่าผมมารู้สึกยังไง เออ ฉันขอโทษเว้ย ฉันรู้ว่าแกรู้สึกยังไง ฉันเองก็พยายามตามหาเมียอยู่ ตามไปที่บ้านแล้วก็ไม่เจอ ฮะ นี่เจ้านายได้หมอเช้าๆเป็นเมีย ผมว่าแล้ว ทำไมถึงได้ตามนักหนาเนี่ย แล้วถ้าน้องพีพีรู้ เจ้านายจะทำไงครับ จะทำยังไง ก็ในเมื่อฉัน ฉันได้พี่เขาเป็นเมียแล้ว ฉันจะเอาน้องพีพีมาเป็นเมียอีกคนนึง มันก็บ้าไปแล้วล่ะ ใช่ครับ ผมเห็นด้วย นี่แก เอาเถอะครับ เราสงบศึกกันก่อน ต่างคนต่างเมียหาย นึกคือเหตุผลว่าต้องตามเมียให้เจอ เจ้านายเจอแล้วแต่ยังไม่พบ อันนั้นไม่ใช่ประเด็น แต่ของผมเนี่ยไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนด้วยซ้ำ เจ้านายช่วยผมหน่อยสิครับ อะไรของแกวะเนี่ย แทนที่แกจะช่วยฉัน เพราะฉันเป็นนายจ้างแก แต่แกมาให้ฉันช่วยเลยนะ ก็ถึงเวลาที่หินต้องพึ่งพาเจ้านายแล้วนี่ครับ ถ้าเจ้านายไม่ช่วยก็ไม่รู้ใครช่วยหินได้แล้วครับ ให้ตายเถอะไอ้หิน เออเออฉันจะช่วยแก แกเลิกดึงฉันได้แล้วโหย ถ้าอย่างนั้น เรามาชนแก้วกันครับ ให้ลืมเมีย เฮ้ยลืมไม่ได้ครับเจ้านาย ให้ตามเมียให้เจอ เออ ทั้งสองคนชนแก้วกันทำให้ก้องเองถึงกับส่ายหัว ความรักมันทำให้ก้องจะเป็นบ้าไอ้หินก็เพ้อไปเลยโอ้อะไรกันเนี่ย ก้าวทับทำตัวเองเขาพอเข้าใจ แต่ไอ้หินเนี่ย ถึงขั้นเมียหนีหรือว่ามันจะซาดิสกัน ไอ้ก้องแกมองฉันทำไมวะ เออเปล่า ฉันก็แค่สงสัย แกไปทำอะไรให้เมียต้องหอบผ้าหอบผ่อนหนีวะ เมียงอนฮะงอน ไม่ใช่แกไปทำอะไรแผลงๆ เวลาอยู่บนเตียงกับเขาหรือวะ ไอ้ก้อง เด็ดไปไหนก็ไปไป เออเออไปก็ได้แหมแค่สงสัยนิดเดียวนิดเดียวอะไรของแกวะ เฮ้ย ส่วนทางด้านไบอันมาดูเรื่องจากเชาเชา เชาเชามาหาเขาเมื่อไม่นานนี้เองเรื่องพีพีกับอเล็กเลิกกัน เขาเพิ่งรู้ว่าสองคนนั่นคบกันเป็นแฟนไม่กี่วันมานี้ และดูเหมือนว่าจะเป็นไปด้วยดีอยู่ๆก็เลิกกันซะอย่างนั้นเป็นเพราะอเล็กเข้าใจผิด คิดว่าเชาเชา เป็นกิ๊กกับพีพี เขาก็เพิ่งรู้หลังจากที่เจอเชาเชาได้ไม่นาน พอเรื่องนี้ทำให้เชาเชาและเขาไม่สบายใจ เขามาหาพี่ชายยอมรับเลยว่าพี่ชายตัวเองงี่เง่าสุดๆจากคนที่เคยฉลาด พอเป็นเรื่องของตัวเองโดยเฉพาะเรื่องความรัก พี่ชายเขาดูโง่ไปเลย แกมาหาฉันทำไมเนี่ย ได้ข่าวว่าพี่เลิกกับน้องพีพี แกจะยุ่งอะไรกับเรื่องของฉัน ฉันสั่งทุกคนห้ามพูดถึงชื่อนี้ โหพี่ พี่ พี่อะไร พี่โง่หรือเปล่าเนี่ย ถ้าไม่โง่แล้วไม่บ้านะทำไม่ได้นะเนี่ย ที่พี่เลิกกับน้องพีพีพี่กำลังเข้าใจผิด เฮ้อ นี่พีพีให้แกมาพูดใช่ไหมเนี่ย ฉันไม่มีวันกลับไปเป็นแฟนกับเขาแล้ว เขาทำกับฉันถึงขนาดนั้นใครจะรับได้กัน นอกใจฉัน กอดคนอื่นต่อหน้าฉัน แล้วกอดกันโดยไม่แคร์สายตาคนอื่นด้วย พี่ครับ ไอคนที่พี่ว่าน่ะมันเป็นพี่ชายของพีพีนะครับที่พีพีกอดอยู่นั่นน่ะ เออแกไม่ต้องมาแก้ตัวแทนกันฮะอะไรนะ จริงเหรอเนี่ย ไอ้ไบอัน ไบอันเอง หัวสั่นหัวคอนเมื่อพี่ชายจับไหล่ทั้งสองข้างและเขย่าไปมา ปล่อยผมก่อนครับปล่อยผมก่อนเออเออฉันลืมตัว ก็จริงสิครับพี่เท่าเท่าน่ะเป็นพี่ชายของพีพีเขาจะกอดกัน มันก็ไม่แปลกนี่คือรูปครับรูปครอบครัวของเขา ทีนี้พี่ตาสว่างหรือยัง ถ้าแกพูดมาทั้งหมดนี่เป็นเรื่องจริง ถ้าอย่างนั้น คนที่เข้าใจผิด แล้วคนที่ผิดก็เป็นฉันนะสิ ใช่ดิครับ เพิ่งจะรู้เหรอ ผมเนี่ยเห็นพี่เป็นฮีโร่ เป็นไอดอลของผมมาตลอดเลยนะ แต่ตอนเนี้ยพี่ดูโง่มากจริง แกหยุดพูดแล้วไอ้ไลอัน คนเรามันก็ต้องมีช่วงเวลาที่คิดไม่ได้มั้งสิวะ แล้วนี่น้องพีพีเป็นยังไงบ้าง ฮะ เริ่มเป็นห่วงเขาแล้วสิ น้องพีพีก็สบายดีครับ น่าจะมีแฟนใหม่เร็วๆนี้ แกเอาอะไรมาพูดวะ เพิ่งจะเลิกกันได้ไม่กี่วัน จะมีแฟนใหม่ได้ยังไง พี่ครับ น้องพีพีน่ารักแค่ไหน พี่อเล็กก็น่าจะรู้ดี แล้วทีนี้พี่จะเอายังไง จะเอายังไงล่ะ ฉันก็ต้องไปง้อแฟนสิวะ เพราะพีพีไม่ได้ทำอะไรผิด ทีนี้ฉันก็ไม่รู้ว่าจะง้อยังไง ต้องทำยังไงดีวะ ไบรอัน บอกฉันหน่อย หาทางเองเถอะครับ ผมแค่มาบอกให้พี่อ่ะ รู้สักทีว่าความจริงมันเป็นยังไง ตาสว่างแล้วนะครับ ถ้างั้นผมกลับแล้ว บายครับพี่ ไบรอันไปแล้ว หลายวันมาเนี่ย อเล็กเองทำใจไม่ให้คิดถึงพีพี คิดว่าพีพีมีคนอื่นและทิ้งเขาไป มันสุดแสนที่จะเจ็บปวด ยิ่งรู้ความจริง มันยิ่งเจ็บปวดสักกว่า เพราะเขาทำให้พีพีเสียใจ โดยที่ไม่ฟังเหตุผลที่พีพีจะพูดกับเขาเลย น้องพยายามจะบอกเขาแล้ว แต่เขาเองที่ไม่ฟัง ทีนี้เขาก็ต้องตามไปง้อแฟนอย่างแน่นอน เขาจะไม่ปล่อยให้พีพีเป็นของคนอื่น